วันนี้ก็จะขอ เล่าเรื่องในพระไตรปิฎก เกี่ยวกับเรื่องภรรยาเจ็ดจำพวก เพื่อจะได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้มาสอนคนที่เป็นภรรยาหรือสามี หรือคนที่จะต้องไปเป็นลูกสะใภ้คนอื่น เพื่อจะได้มีความรู้มีความเข้าใจ แต่การ จะนำภาพเอามาให้คงจะไม่ได้ ก็จะขอนำภาพวิวต่างๆแล้วก็ ไม่ได้แสดงอภินิหารอะไรแต่ต้องการที่จะ ให้มีหลายๆคน หลายๆรูป เพราะบางภาพนั้นมีญาติโยมยืนอยู่คนเดียว และมีภาพอาตมาเข้าไปแสงก็ดูว่าถ่ายแค่สองคน ก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดอภินิหารหรือว่ามีความเข้าใจผิดอย่างไร เทคนิคปัจจุบันนี้ก็สามารถจะทำได้ บุคคลผู้เป็นภรรยา มีทั้งหมดเจ็ดอย่างด้วยกัน เรื่องก็เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้า ไปฉันที่บ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เมื่อไปถึงแล้วก่อนที่จะฉัน ก็ได้ยินลูกสะใภ้ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีชื่อว่านางสุชาดา กำลังที่จะ ทำครัว แล้วก็เสียงดัง เนื่องจากว่าจะต้องบอกคนใช้ให้ทำนู่นทำนี่จำจี้จำไฉ พระพุทธเจ้าท่านได้ยินเสียงดังเอะอะ ก็บอกอนาถบิณฑิกะเศรษฐี บอกให้เรียกลูกสะใภ้ เข้ามาคุยด้วย เมื่อนางสุชาดา เมื่อนางสุชาดามาแล้ว พระพุทธเจ้าก็ถามว่าสุชาดา เธอเป็นภรรยาประเภทไหน นางสุชาดาก็ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าภรรยาประเภทไหนบ้าง หนูก็อยากจะรู้ พระเจ้าก็ตรัสว่าภรรยานั้นมีทั้งหมดเจ็ดจำพวกด้วยกัน อย่างแรกเรียกว่า วัฏกาภริยาคือภรรยาที่เป็นเสมือนเพชฌฆาต คิดทำลายสามีอยู่เสมอ ดูหมิ่นสามี ยินดีในชายอื่นคบชู้สู่ชาย อยู่ด้วยกันเพราะเห็นแก่เงินแก่ทองไม่ได้อยู่ด้วยความรักด้วยความพอใจ ภรรยาประเภทที่สองเรียกว่าโจรีภรรยา ภรรยาเยี่ยงโจร คือล้างผลาญทรัพย์ ล้างผลาญทรัพย์สมบัติของสามีที่สามีหามาได้ สามีมอบให้แล้วภรรยาก็จับจ่ายทรัพย์อย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย หรือเบียดบังยักยอกให้กับชายชู้ก็มี ภรรยาประเภทที่สามเรียกว่า อัยกาภรรยา ภรรยาเยี่ยงนาย คือเป็นคนเกียจคร้าน ไม่เอาใจใส่ต่องานบ้าน ส่วนมากก็กินมาก เป็นคนที่ปากร้ายใจร้ายใจเหี้ยมโหด ชอบข่มขู่สามีแบบเจ้าแบบนาย ประเภทที่สี่ เรียกว่า มาตาภรรยา คือภรรยาเยี่ยงมารดา มีความหวังดีต่อสามีเหมือนมารดาดูแลบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ได้ดีเก็บหอมรอมริบ รู้จักใช้รู้จักจ่าย ภรรยาประเภทที่ห้า เรียกว่าภคินิภรรยา คือภรรยาอยู่กันด้วย เหมือนกับพี่สาวน้องสาว มีความเคารพรักสามี ดุจน้องสาวรักพี่ชาย มีความละอาย มีใจอ่อนโยน ประพฤติตามความพอใจของสามี เรียกว่าตามใจสามีอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องพี่สาวน้องสาว ภรรยาประเภทที่หกเรียกว่า สขีภรรยา คือภรรยาที่เหมือนเพื่อน มีความปลื้มปิติเมื่อได้พบเห็นสามี เหมือนเพื่อนได้พบกันที่จากไปนานแล้วมาเจอกัน เป็นผู้ที่มีการศึกษาอบรมมาดี มีความประพฤติดี มีความประพฤติเรียบร้อย มีความจงรักภักดีต่อสามี เห็นสามีเมื่อไหร่ก็มีความปลื้มอกปลื้มใจ เหมือนกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน เรียกว่าอยู่กันแบบเพื่อนนั่นเอง ภรรยาประเภทที่เจ็ดเรียกว่าทาสีภรรยา คือภรรยาที่เหมือนทาส ทาสก็คือหญิงรับใช้ รับใช้สามีเหมือนกับทาส สามีจะว่ากล่าวอย่างไรจะดุด่าอย่างไร จะเคี่ยนตีจะตะคอกใส่ ก็มีความอดทนไม่โกรธสามี ไม่คิดประทุษร้ายสามี ประพฤติตามใจสามี สามีจะใช้อย่างไรจะให้ทำอะไร ก็มีความเต็มใจทำ ไม่โกรธ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าภรรยาสามจำพวกแรก ตายไปแล้วจะไปตกนรกรับกรรม ส่วนสาส่วนภรรยาสี่จำพวก หลังตายไปแล้วก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เพราะได้ประพฤติปฏิบัติดี ฉะนั้น คนที่เป็นภรรยาก็แปลว่าผู้เลี้ยงง่าย จะต้องเป็นผู้ที่ดูแลทรัพย์สมบัติเป็นผู้ที่ ดูแลสามีอย่างดีโดยทั่วไปแล้วภรรยานั้นก็จะมี หลายประเภทด้วยกัน ก็คือบางคนก็อายุมากบ้างอายุน้อยบ้าง นี่บุคคลผู้ฉลาดก็จะต้อง รู้จักรู้จักหลักในการใช้ชีวิต นะสามีก็แปลว่าผู้เป็นเจ้าเป็นนายหรือว่าผู้ที่ มีการศึกษาจะต้องดูแลภรรยาอย่างดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคล ท่านได้แต่งกลอน น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง สอนสามีภรรยาหรือบ่าวสาวไว้ดังนี้ คนเป็นสามีปฏิบัติหน้าที่พอดีพองาม หนึ่งต้องยกย่องสองไม่เหยียดหยาม ซื่อสัตย์ข้อสามไม่คิดนอกใจ ข้อสี่กิจการเรื่องภายในบ้านให้เธอเป็นใหญ่ ข้อห้าอาภรณ์งามงอนอยากได้จัดหามาให้ เอาใจนงคลาน ภรรยาที่ดีต้องทำหน้าที่ให้สอดประสาน หนึ่งงานน้อยใหญ่เข้าใจจัดการสองเอื้อบริวาร ญาติฝ่ายสามี สามไม่นอกใจทุกยากอย่างไรไม่คิดนายหนี สี่รักษาทรัพย์สมบัติให้ดีข้อห้าต้องมีใจรักการงาน ภรรยาสามีต่างทำหน้าที่ดีทุกประการ มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมต้านอยู่สุขสำราญสวัสดีมีชัย ฉะนั้นเมื่อเราแต่งงานออกจากบ้านไปแล้วไปอยู่ตระกูลสามี เราก็ต้องรู้จักใช้ความรู้ใช้ความสามารถ ที่ได้เล่าเรียนร่ำเรียนจากพ่อจากแม่จากครูบาอาจารย์ นำไปใช้ในสกุลสามีทำหน้าที่ของลูกสะใภ้ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า สามีภรรยาครอบครัวนั้นก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความก้าวหน้าไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เป็นเหตุให้ชีวิตครอบครัวนั้นประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองอยู่สุขสบายมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเจริญพร